ญาติตระกูลโหติกาคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องโฟกัสสิ่งที่คุณต้องรักสิ่งที่คุณต้องดูแล คือตัวคุณคนเดียวเท่านั้น อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือเรื่องจริง คุณไปสังเกตดูนะ <laughs> ไม่ใช่ทุ่มเทนะคะไม่พักเอ่อไม่พักผ่อนเอ่อไม่ออกกำลังกายไม่หาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาดูแลตัวเองนะคะไม่เอ่อรักษาผิวพรรณนะคะไม่ทำอะไรสักอย่างปล่อยให้โทรมปล่อยให้เอ่อนะคะเหี่ยวเฉาไป แล้วถามว่า <laughs> คุณจะเอารายได้คุณจะเอาพลังงานพลังใจที่ไหนมาดูแลครอบครัว ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะคนเราจะทำอะไรนะคะมันต้องมีแผนเออมันต้องมีตารางเวลาแล้วก็มันต้องมีวินัยแล้วก็ที่สำคัญมันต้องมีไอเดียมันจะต้องมีความรู้ โอเค อ่าเพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนเลยโอ้เสี่ยวพัดเฟจัดจัด <laughs> ขอบคุณค่ะ